กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนเน่อเจ้า พบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย วันนี้ปามากิ๋นส้มเจ้า วันนี้ได้โซะมะผาง ใส่น้ำปู๋เจ้า มาเด้อ ใผบ่ได้ ใผอันก่ำลังเปรี้ยวปากอยากกิ๋นส้มนะเจ้า ส้มเคี่ยวเจ้า มากิ๋นส้มตวยกั๋นเจ้า ใผอยากกิ๋นส้มนะเจ้า มาเด้อ สายมักส้มมากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า โซะมะฝาง ใส่น้ำปู๋ มะฝางมันสุกแล้วเจ้า บ่ปอส้มเต้าใด ความส้มของมะฝางกับมะม่วง สู้ตะลิงปิงบ่ได้เจ้า เหมาะขนาดเจ้าป้อแม่ปี้น้อง หลายวันแล้วเหมือนกั๋นแล้วเจ้า บ่ได้ทำคลิป รสชาติของบ่าผาง จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ จ๊อนมีไว้ก้นบ่ดายเจ้า กิ๋นมือลำกว่า มือล้างสะอาดแล้วเจ้า มาเด้อเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ใผชอบกิ๋นส้มแบบจี๊ดจ๊าด โซะใส่น้ำปู๋แบบนี้ มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ผ่อคลิปไปตวย เอาส้มมากิ๋นตวยกั๋นจะได้กิ๋นลำๆ บ่าส้มเคี้ยวตวยกั๋นนะเจ้า เค็ดเคี้ยวตวยกั๋น เอาละเจ้า ไปแล้วเจ้า ใผชอบคลิปนี้ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องแสงเดือนบ้านหาดได้ทำคลิปต่อไปตวยเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไปเพียงเต้าอี้ก่อน แล้วพบกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย